เป็นหยังนวลน้อง คือหมองแท้น้อน้องเจ้า เป็นหยังจั่งนั่งกอดเข่า ไผเฮ็ดให้เจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนพี่น้อง มื้อนี้พบกับผมบ่าวหนองคายนะครับชมรมคนหน้าวัดมักม่วนมักแซ่บตามกะเยิมคือเก่าพี่น้อง อ่ามื้อนี้ก็สิมาแนะนำคลิปนี้นะครับเป็นแนะนำเพลงอ่าขอเป็นตัวแทนนะครับของอาจารย์สนุกสิงห์สนุกสิงห์มาตรครับสนุกสิงห์มาตร อ่าจากที่เล่นให้เบิ่งต้นคลิปนะครับ เพลงนี้อยู่ในคอร์ด B minor นะครับ อ่าเริ่มกันเลยนะท่อนแรก ท่อนแรกก็จะเป็นคีย์บอร์ดครับ คีย์บอร์ดเขาเล่นขึ้นมาก่อน ถ้าผมจะใส่กีตาร์เล่นให้เบิ่งนะครับ อ่าเริ่มจาก <coughs> สาย C นะครับ สาย C ช่อง C ลงมาสาย สาม ช่อง C ครับ แล้วก็มาสาย สาม ช่อง สอง ครับ ครับ ช่อง สอง ดีดแล้วก็ตบลงมาช่องที่ สี่ ครับ ของสาย สาม แล้วกลับมาช่อง สองเหมือนเดิมครับ สาย สาม แล้วขึ้นมาสาย สี่ ช่อง สี่ ช่อง สอง ครับ จะเป็นสีนะครับ ครับผม อ่าต่อไป สาย สาม ช่อง สอง ครับ ครับ สาย สาม ช่อง สอง แล้วขึ้นมาสาย สี่ ช่อง สอง ตบลงมาที่สาย สี่ ช่อง สี่ ครับ แล้วก็สาย สอง เอ้ยสาย สี่ ช่อง สอง ครับ ก็เป็นสายปล่อยครับ ของสาย C ครับ แล้วก็สาย C ช่อง C ครับ สาย C ช่อง C สาย C ช่อง สอง แล้วก็สายเปล่า แล้วก็แล้วขึ้นมาสายหาช่อง C แล้วก็ช่อง สอง ครับ ครับ เริ่มแรกก็เริ่มต้น ท่อนคีย์บอร์ดครับ ประมาณนี้ครับ ต่อไปพอคีย์บอร์ดเสร็จปุ๊บก็จะเป็นของกีตาร์นะครับ กีตาร์ก็เริ่มจากสายหนึ่ง ช่องที่ ห้า สอง สี่ ห้าครับ จับ จับช่องห้าครับ แล้วก็สายหนึ่งดีด แล้วก็สไลด์ ลงมาที่ช่องที่เจ็ดครับ <coughs> ไม่นะครับ ช่องห้าสายหนึ่งสไลด์ลงมาช่องเจ็ด แล้วก็ กลับมาที่ช่องห้าเหมือนเดิม สไลด์แล้วลงมาช่องเจ็ดแล้วก็กลับมา ช่องห้าเหมือนเดิมครับ เราขึ้นมา สายสองช่อง เจ็ดแล้วก็ ช่องห้าครับ แบบนี้ครับ แบบนี้ครับ ต่อไปครับ สายสองช่องเจ็ด ช่องเจ็ด แปด เก้า สิบครับ ให้มันอ่อนลงมาที่ช่องสิบครับ จากช่องเจ็ดมาช่องสิบของสายสอง แบบนี้ครับ ช่อง เจ็ดให้มันอ่อนมาช่องสิบ แล้วก็มาช่องห้า ให้มันอ่อนมาที่ เอ่อ ช่องเจ็ดนะ จากช่องห้าให้มันอ่อนมาช่องเจ็ด ดีดช่องห้าก่อนแล้วก็ ตบลงมาที่ช่องเจ็ด แล้วกลับมาช่องห้า แล้วกลับไปที่ช่องสามครับ แล้วก็มานี่ครับ ช่องห้าสายสองเหมือนเดิม มาที่ช่องเจ็ด กลับมาช่องห้าเหมือนเดิม แบบนี้ครับ เราเริ่มจากแรกนะครับ ครับผมเดี๋ยวเริ่ม เล่นจากเริ่มแรกเนาะ แล้วก็จนจบเลยท่อนช้าๆอีกเทื่อนึงนะครับผม อีกรอบหนึ่งเนาะ เป็นหยังนวลน้อง คือหมองแท้น้อน้องเจ้า ยังจังนั่งกอดเขา ไผเฮ็ดให้เจ้าเศร้า ลา ครับผม ก็จะประมาณนี้เนาะครับผม เดี๋ยวก็จั่งใดก็ลอง ฝึกเบิ่งครับ อ่า อาจจะมีประโยชน์บ้าง จักหน่อยหนึ่งนะครับผมสำหรับคนที่กำลังหัดใหม่เนาะ อ่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะครับผมสำหรับคนที่ เล่นเก่งเล่นเป็นแล้วเนาะครับผมอ่าคลิปนี้ก็ขอพอไว้ส่ำนี้เนาะครับผม สวัสดีครับ
เป็นหยังนวลน้อง คือหมองแท้น้อน้องเจ้า เป็นหยังจังนั่งกอดเขา ไผเฮ็ดให้เจ้าเศร้า